สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ มีคลิป อีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปการติดตั้ง สวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับใส่กับรถ Royal Enfield เพราะว่า รู้สึกว่าเวลาที่เราไปจอดผมไปออกทริป 2-3 รอบแล้วเวลาเราไปจอดฉุกเฉินข้างทางหรือจอดรออย่างเงี้ย คือมันไม่มีไฟฉุกเฉินให้นะครับวันนี้ก็เลย จะมาติดตั้ง สวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับสั่งมาจาก Lazada ราคารู้สึกว่าจะ 69 หรือ 79 บาทนี่แหละผม ไม่แน่ใจแต่ว่าไม่ถึง100นะฮะ จะเอามาติดตั้งเองนะครับโดยผมดูวิธีมาจาก ช่องของ Matt Off นะครับ เป็นช่องของน้องๆรู้จักกันนะฮะเคยออกทริปด้วยกันแล้วก็ผมเคยจะคิดใส่นานแล้วล่ะแต่ว่า พอดีไม่มีเวลาวันนี้ ทำท่อให้ลูกค้าเสร็จเร็วนะครับตอนนี้ประมาณบ่ายสามครึ่งก็มีเวลาเหลือก็เลยเดี๋ยวจะมาติดเพราะว่าซื้อตัวนี้ซื้อมานานแล้ว แล้วพอดีผมเห็นช่องของน้อง Matt Off นะครับ เขาเก่งเรื่อง DIY นะตั้งแต่ผมเห็นเขาทำคลิปมาเขากล้าทำเขากล้าที่จะ ประดิษฐ์หรือ แต่งเองสร้างเองนะครับสำหรับช่อง Matt Off นะครับฝากติดตามด้วยนะฮะก็ออกทริปกันครั้งหนึ่งนิสัยดีมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเห็นทักมาว่าจะ มีโปรแกรมที่จะมาเที่ยวหาผมอีกนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไป ออกทริปกันโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้คร่าวๆนะครับก็จะมีนี่แหละหัวแรง อันนี้น้ำยาประสานนะครับหัวแรงผมชาร์จแบตไว้แล้วแล้วก็มีตัวสวิตช์นี่สวิตช์ ไฟฉุกเฉินนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อเข้ากับที่ สวิตช์แฮนด์แล้วก็มีกาวสองหน้านะครับสำหรับติด สวิตช์นะครับ มีไขควงแฉกสำหรับ ถอดประกับแฮนด์ แล้วก็ คัตเตอร์เผื่อไว้นะครับแค่นี้มั้ง โอเค น่าจะแค่นี้ครับก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆเวลาถ้าอยากทำนะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะรื้อประกับแฮนด์ด้านซ้ายก่อนนะครับ นี่ฮะก็ตัวนี้มันจะมีตัว ล็อกแล้วก็มีรูตัวล็อกขาล็อกอยู่นะครับก็จากนั้นนะครับเราก็จะมารื้อ ตัวตรงครอบ สวิตช์แฮนด์ออกนะครับ ตรงครอบสวิตช์แฮนด์นะฮะจะมีน็อตอยู่2ตัวมีตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ2ตัวเราแกะออกเลย เขาจะมีตัวเก็บสายนะฮะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงรู นี่ เราดึงออกมาได้เลยมันจะมีทั้งล่างทั้งบนนะครับ จากนั้นเราก็ถอดเลย ให้ใช้เครื่องมือนะครับอย่าง ตัวนี้มันเป็น เบอร์น่าจะเป็นเบอร์กลางน็อตไอ้น็อตหัวแฉกเบอร์กลางนะครับก็ใช้ไขควงเบอร์กลางอย่าไปใช้หัวเล็กนะครับถ้าเป็นหัวเล็กเลยมันก็จะ รูด มันจะรูดง่ายไม่ว่าอะไรน็อตทุกตัวในรถอะครับต้องใช้เครื่องมือให้ถูกวิธีนะฮะไม่งั้นแบบว่า หัวน็อตมันจะรูดหรือเกลียวมันจะเสียอย่างเงี้ยครับมันจะทำงานยาก มาสำหรับตรงนี้นะครับ ที่สวิตช์แฮนด์เนี่ย มันจะมี มา3สาย 3สายนะครับสายขาวนี่คือเป็นสาย เขาเรียกอะไรสาย main แบตคือเป็นไฟที่เข้ามานะครับ แล้วก็มันจะมาตัดต่อซ้ายขวาก็คือ ที่ สองข้างนะครับเป็นอย่างสมมุติว่าจะเลี้ยวซ้ายก็เป็นสีดำขาว ถ้าเป็นเลี้ยวขวาก็เป็น สีเขียวดำไอ้ดำเขียวนะครับนี่มันจะมีบอกอยู่ดำเขียว สายขาวคือเมนแบตนะครับรับไฟมาจากสวิตช์แล้วก็ ดำขาวก็ ตัดต่อไฟไปที่ไฟเลี้ยว หน้ากับท้ายนะครับข้างขวาข้างซ้ายนะฮะดูง่ายๆอันดับแรกก็คือต่อเมนแบตก่อน แล้วก็มาต่อซ้ายขวาตรงนี้นะฮะเดี๋ยวใช้บัตรเกลียวแล้วก็เวลาเราประกอบแล้วก็ วัดสายดูอย่าให้สายมันเหลือเยอะนะครับก็ตัดให้มันพอดี ฮะคราวนี้เรามาดูตรงสวิตช์ ตรงสายนะครับสายขาวเนี่ย เขาจะ เหมือนติดกาวมานะครับเหมือนติดกาวมา กันแบบว่ากันไปโดนโครงรถหรือกันช็อตอย่างเงี้ยครับ เราก็ขูดออกได้แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิด ยังไงเราก็ ใช้ กาวร้อนหรือ อะไรติดเข้าไปก็ได้ครับกันอันนี้มันจะกันช็อต ขูดออกเลยเห็นไหมฮะ กันช็อตลงกราวอะไรแบบนี้ครับ แต่ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมไม่ใส่ก็ได้ฮะดูลักษณะแล้วไม่น่าจะโดนอะไรเพราะว่าตรงโครงตัวนี้ก็เป็นพลาสติก โอเค ตัวนี้คือ ตัวไฟฉุกเฉินนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะติดไว้ข้างล่างประกับ ผมเคยเห็น ในเพจเขาขายอยู่ ในเพจนะครับคือให้ยกประกับแฮนด์ทั้งประกับเลย ก็ราคาน่าจะ600กว่าบาทนะครับแต่อันนี้เราหมดไปแค่ ไม่ถึง100นะฮะแล้วก็ใช้ความสามารถทำนิดนึงก็โอเคได้แล้วครับ พัดลม เมื่อกี้ผมลองทาบดูแล้วนะครับ ตัดออกประมาณนิ้วหนึ่งไอ้ที่เขาแถมมาแต่ถ้า แต่ละอันนี่ก็ แต่ละค่ายก็ไม่เหมือนกันนะครับก็ ลองเทียบทาบดูก่อนแล้วก็ขนาดไหน ก็ตัดพยายามอย่าให้ขาดให้เหลือนิดหน่อยนะครับ ต่อไปเราก็ปอกเลย ปอกแค่นิดเดียวพอนะครับ เพราะว่า อย่าให้เขาเหลือเยอะถ้าเหลือเยอะแล้ว มันจะอาจจะไปโดนกราวได้เอาแค่ เราบัดกรีได้นะครับประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็ จุ่มน้ำยานิดนึงนะครับ จุ่มน้ำยา ให้มันได้เชื่อมกันง่ายนะฮะแล้วก็วิธีสังเกตนะครับคือสายกลาง ก็เป็นไฟแบตเลย สายกลางก็เข้ากับ สวิตช์ตัวนี้ ตรงกลางนะครับสายขาว แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ย ด้านไหนก็ได้ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าไฟฉุกเฉินนี้มัน ได้ทุกทาง ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับสลับก็ได้เพราะว่ามันติด4ดวงนะครับโอเคเดี๋ยวก็จุ่มไปเลยน้ำยาประสาน เพื่อในการเวลาเราบัดกรีแล้วมันตะกั่วมันจะไหลเข้ามาหาให้ติดง่ายนะครับ จะเริ่มบัดกรีนะครับ ไม่มีคนจับให้ก็จะยากนิดนึงสายกลางคือสายน้ำเงินนะครับก็เข้ากับตรงกลางเลย ถามว่าไม่จุ่มน้ำยาได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่ามันถ้าจะให้ง่าย มันจี้แล้วมันติดง่ายๆนะครับมันก็ ใช้น้ำยาจะง่ายกว่า โอเคได้แล้วครับ คราวนี้เราก็มาทดสอบก่อนว่ามันใช้ได้ไหมนะฮะ เปิดแล้ว กดสวิตช์นะครับลองดู กด ปั๊บ นี่โอเคได้แล้วฮะ เป็นไฟฉุกเฉินนะครับเดี๋ยวไปดูท้าย ติดหมดนะครับโอเคใช้ได้ จ้ำไฟจากแฮนด์นะครับให้มัน วิ่งหมดเลยทั้งสองเส้นซ้ายขวานะครับ เทคนิคง่ายๆเราไม่ต้องเปลี่ยนแฮนด์เพราะผมเคยเห็น ในเพจนะครับเขาประกาศขายอยู่เป็นประกับที่มีไฟฉุกเฉินในตัวแต่อันนี้เราทำแบบว่า ประหยัดนะครับ คราวนี้เราก็มาไล่ประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อย ติดกาวสองหน้าอีกที่กรอบนะครับนี่เขาจะมี ล็อกเขี้ยวล็อกของเขาอยู่ต้องให้ล็อกมันตรงนะครับ อย่าไปฝืนมันนี่ มันจะเข้าล็อกพอดีแล้วตรงนี้ก็จะมีเหมือนกัน ให้เข้าล็อกพอดีเห็นไหมมันจะมีเดือยตรงนี้ เสียบเข้ามาตรงรูนะครับมันจะกดล็อกกันไว้พอดีเลย มือดีกว่าข้างบนนี้ใช้มือได้ครับสะดวกกว่า นี่ฮะหมดแค่60 บาท60ผมซื้อมา60หรือ65หรือ45เนี่ยผมจำไม่ได้แต่ไม่ถึง100แค่นี้เราก็ได้ไฟฉุกเฉินแล้วครับ จากนั้นเราก็ เก็บสาย แต่ตัวนี้ติดที่หลังก็ได้นะครับปล่อยมันห้อยไว้งี้ก่อนแต่ว่าเราต้องเก็บสายให้ดีก่อน โอเคผมตัดสินใจแล้วฮะปกติ ตรงนี้เห็นไหม มันเป็นติ่งมันไม่เรียบอะครับมันติดกาวแล้วมันไม่อยู่ผมกะจะเอาไว้แนวนี้ แนวนี้พอดี แนวข้างนะครับมันเข้าเวลาเรากดมันก็จะมาล็อกกระบะตัวนี้พอดีแต่ว่า มันวางไม่สนิทตรงที่มันมีติ่งหนึ่งอันตรงนี้ฮะ มันมีอยู่3อันเนี่ยแต่ผมจะเอาออก1อัน เดี๋ยวผมตัดออกเลยจะได้ติดเทป กาวสองหน้าได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไม่รู้ไม่ใช่ตุ่ม กาวมันจะได้เต็มหน้า โอเค นี่ โอเคแล้วเดี๋ยวผมก็จะติดนี่ กาวสองหน้าอย่างนี้ ติดไว้แบบนี้ครับ นี่มันจะอยู่แบบนี้พอดี ลักษณะ โอเค เดี๋ยวเรามาเทสกันอีกรอบนะฮะ กดสวิตช์ นี่ครับ ไปดูข้างหลังกัน โอเคใช้ได้ครับโอเคก็เผื่อเป็นแนวทางให้กับ หลายๆคนนะครับที่แบบอยากจะทำไฟผ่าหมาก ก็มันเป็นการประหยัดเงินไปด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเราเปลี่ยนประกับด้านซ้ายเนี่ย ราคาที่ผมเห็นเขาประกาศขายอยู่ประมาณ690 บาทนะครับยังไม่รวมค่าส่งน่าจะอยู่ประมาณ700กว่าบาทแต่ เราซื้อสวิตช์มาเนี่ยตัวละ ไม่เกิน80 บาทนะครับแล้วก็มาติดตั้งเอง เพราะว่าผมคิดว่า biker ทุกคนนะฮะ มี basic ทางช่างอยู่ในสายเลือดนะครับก็ พอได้ดูแนวทางปุ๊บก็อาจจะทำได้แต่อาจจะยากนิดนึงแต่ผมคิดว่าทำได้นะครับแล้วก็ขอบคุณ ช่อง Matt Off นะครับ ผมไม่รู้ว่าชื่อน้องแมทหรือน้องออฟนะครับแต่ในช่องเขาคือ Matt Off นะครับเป็นช่อง น้องคนแบบเก่งเรื่องช่างนะครับเขาลองทำ tubeless นะครับเป็น tubeless ล้อไม่ใช้ยางใน ทำเปลี่ยน เป็นโช้คหน้าเป็น upside down นะครับเอาของรุ่นอื่นมาแปลงใส่อันนี้เขาก็ทำผมดูคลิปเขาแล้วแบบว่าเขาเก่งนะฮะก็ฝากไปกดติดตามหรือ เข้าไปดูช่องของ Matt Off ได้นะครับเผื่อ มีเป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆที่แบบว่ากำลังคิดจะทำจะเปลี่ยนนู่นหรือจะใส่ตรงนี้ดีอะไรเผื่อมันเป็นตรงกับ ที่เพื่อนๆต้องการก็จะได้ ดูเป็นตัวอย่างนะครับช่อง Matt Off นะครับอย่าลืมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิป ติดตั้งไฟสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับโดยใช้ระบบเดิมของรถนะฮะโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีฮะ